ค่าเทอมของพยาบาลบรมนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก๋วีทีนะคะ วันนี้นะคะพี่เก๋นะคะ ก็จะมาเล่าให้น้องๆฟังเกี่ยวกับค่าเทอมของพยาบาลบรมนะคะ ที่วิทยาลัยพี่นะคะจะเป็น step นี้แต่พี่ไม่รู้ที่อื่นนะคะ ก็อาจจะใกล้เคียงหรือว่าแตกต่างกันไปนิดนึงสำหรับแบบว่าอาจจะเป็นค่าบำรุงหอพักอะไรอย่างนี้อาจจะแบบต่างกันไป แต่ว่าค่าเทอมนะคะของพี่นะคะเรียนบรมนะคะ เรียนทั้งหมด3เทอมเทอมแรกนะคะ พี่จะจ่ายไปประมาณ 17,500 ค่ะ ก็เทอม2นะคะจ่ายอยู่ที่ประมาณ 16,400 นะคะ ส่วนเทอม3นะคะของปี3เมื่อกี้จ่ายไป 7,400 นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด3เทอมแล้วก็ค่าเทอมจะมายังไงเหรอก็คือ อย่างสมมติตอนนี้เราขึ้นเทอม1เนาะสมมุติเราอยู่เทอม1ปุ๊บเราจะเรียนไปสักแป๊บหนึ่งเขาก็จะแจ้งมาแล้วว่าเราต้องจ่ายค่าเทอม ของเทอม1ช่วงเดือนนี้ถึงเดือนนี้นะคะเขาจะให้เวลาเรา ในการจ่ายแล้วก็สำหรับคนที่แบบว่ายังไม่พร้อมหรือว่าแบบเงินยังไม่พร้อมก็จะมีสิทธิพิเศษกันก็คือสามารถเขียนผ่อนผันได้1เดือนนะตอนที่ของพี่ไม่ค่อยได้แบบว่าถ้าเขาบอกให้จ่ายอย่างนี้พี่ก็จะไปเขียนผ่อนผันเพื่อยืดเวลาออกไปอีกนิดหน่อยส่วนเราจะจ่ายก็ในห้วงเวลานั้นถ้าเกิดว่าจ่ายไม่ตรงจะโดนอะไรไหมใช่ไหมสมมุติมันหมดวันที่16พฤษภาเราจ่ายเลทอย่างนี้ก็อาจจะโดนปรับค่ะทุกคนอาจจะโดนปรับเหมือนโดนวิทยาลัยปรับวันละ20พี่ไม่แน่ใจเพราะพี่ไม่เคยโดนนะคะเพราะว่าส่วนมากพี่ก็จะจ่ายตรงสามารถจ่ายแบบเสาร์อาทิตย์ได้อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราจ่ายไม่ตรงแล้วจะโดนปรับใช่ไหมเขาจะไม่นับวันเสาร์อาทิตย์นะก็คือแบบจะนับวันปรับเฉพาะวันแบบจันทร์ถึงศุกร์อะไรแบบนี้ที่พี่รู้มาคร่าวๆนะคะ ก็เคยมีคนที่จ่ายไม่ตรงก็โดนปรับไป500อะไรอย่างงี้ก็มีนะคะซึ่งทางที่ดีก็จ่ายตรงแต่ว่าเราสามารถเขียนผ่อนผันได้ไม่รู้ว่าเป็นทุกที่ไหมแต่ว่าที่ที่พี่เรียนนะคะสามารถเขียนผ่อนผันค่าเทอมได้ทุกเทอมเลยสมมุติว่าถึงเวลาที่จะจ่ายเทอม2แล้วเรายังไม่พร้อมอะไรอย่างนี้เราก็เขียนได้แล้วก็เขียนบอกเหตุผลไปว่ายังไม่ทุนทรัพย์ยังไม่พร้อมอะไรแบบนี้ ไหนบอกว่าได้ทุนทำไมถึงต้องจ่ายเองใช่ไหมก็คือเหมือนสำรองจ่ายก่อนเพราะว่า ทุนอ่ะมันยังไม่เข้านะคะเดี๋ยว ส่วนมากทุนมันจะเข้าแบบเลทนิดนึงพี่จะไปลงรายละเอียดให้กับคลิปต่อไปนะคะว่า ทุนจะเข้าตอนไหนยังไงเซ็นทุนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งคลิปนี้พี่ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆแค่ว่าเราก็เรียน3เทอมแล้วก็จ่ายค่าเทอม จ่ายสำรองจ่ายเองไปก่อนนะคะทุกเทอมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย